กลุ่มของพวกเราขอนำเสนอเมนูง่ายๆ สไตล์บ้านๆ เป็นไข่เค็มห่อใบเตยค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ในการฝึกอาชีพนะคะ หาได้ง่ายในชุมชนนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ไข่เป็ดค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เกลือป่นค่ะ หรือเกลือแกงนะคะ ดินสอพองค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ วัตถุดิบหลักค่ะ ใบเตยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะได้ดินสอพองเป็นก้อนแบบนี้นะคะ เราก็นำมาตำเพื่อให้เป็นผงละเอียดและได้เป็นผลผลิตแบบนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ ในส่วนของใบเตยนะคะ เรานำไปล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นนำมาหั่นซอยฝอยแบบนี้ค่ะหลังจากที่เราได้ใบเตยหั่นฝอยละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะนำไปสับหรือนำไปปั่น หรือนำไปตำก็ได้ค่ะ เพื่อจะได้ให้เป็นลักษณะฝอยแบบนี้นะคะ เมื่อเราเตรียมวัตถุดิบพร้อมแล้วนะคะ เราจะมาเข้าสู่ในขั้นตอนของการผสมวัตถุดิบค่ะ ประกอบไปด้วย เกลือ สามขีด ดินสอพองตำละเอียดแล้ว ห้าขีดและใบเตยสับละเอียด สามขีดค่ะ เราจะนำทุกอย่างมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน ประสานโดยการใช้น้ำเปล่าค่อยๆเติมทีละนิดเพื่อให้ความเหนียวได้นะคะเมื่อเรานำส่วนผสมทุกอย่างนะคะ มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน เพื่อจะได้ให้ความเหนียวประมาณนี้ค่ะ แล้วก็นำส่วนผสมนะคะ มาห่อไข่ที่เราล้างสะอาดเตรียมไว้แล้วนะคะ เริ่มเลยค่ะเมื่อพวกเราทำเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะคะ ก็จะได้ไข่เค็มในลักษณะนี้นะคะ ซึ่ง เจ็ด วันสามารถนำไปดาวรับประทานได้ และ สิบ ห้าถึงยี่สิบ วันนะคะ สามารถนำไปต้มได้ ส่วนท่านใดที่ชอบเค็มมากเค็มน้อยก็เลือกต้มได้ตามใจชอบได้เลยนะคะ วันนี้กลุ่มส่งเสริมอาชีพบ้านคลองพุทราตำบลโค้งยางของพวกเราต้องขอขอบพระคุณทางกศนสูงเนินนะคะ ที่ได้สนับสนุนและส่งเสริมอาชีพให้กับพวกเราในครั้งนี้ หวังว่าการสาธิตการทำไข่เค็มใบเตยในครั้งนี้ คงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย พวกเราชาวบ้านคลองพุทราทุกท่านต้องขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ